ตายาคือตัวแค่พก่าับงก้รามก็ถาชับมึงเออไ่ได้ก็ตะถายับมึงดูเดอกไปม่อคอ่ะคือตายาละขนาดอ่ะเาคน้ตะบังมสบัสดีพี่น้องวันนี้ิสอนเือให้แม่ทายแบอะไรกลักเลยอะไ ลูกดอกใบปลูกครับครับอ่ะเบ้อนะครับแค่ตัวยังอ่ะเกียนิงก็เกเรคืออีหมกจุหมกจ่อก็ไปกับมาสิไปติดชอดแม่ชอดวันนี้ลูกชาลชอดเองเด้อบนี้อู้น้ําไม้แท้ๆไม้แท้ๆไปตาจับลูกดอกใบก็กราก តើប <zoysic> ោត <personaje> យ <sm festivals> ោអអាម៉ៃអះគូលកយ៉ៃជើវអាទូកជួយមិនថប់គីតាមបិលហាមបិលជួនត្រត់ទេបិលទេតាប់ដកហ ாய் ទេអរអ្នកតាបោតទីតាប់ដកអោដកហ ாய் យ៉ាងណាអានោះគាត់ជួនជាបាឡាមីអកាប់ណៅអើបាឡាដកថេតថេតគេអីហ ாய் ទួ

อันนั้นก็ไปมอนแต่แท้่ sure> ูกเอ้ยหันเออเธแม่หันไปจักเจนลืมหัดแดดเมยสวยมยได้แกงนี่สอนมยเนี่ยมนก็เมไ์ด็กอะเมยน่าจะชาอาเจาะ បាទមកពីខាងមកកាម៉ែហ្នឹងនេះបើហាំងហាំងមួនដែរណាអាអាដាមអាឯងកងគូជិះអ៊ីតាលីតជិះដែរតិចតិចទៅវិញមកមិនបើប៉ាមកអើយនេះណាពីនុកសອນមកឥឡូវមកគាត់មួយសានមកແມ່សອນអើແມ່សອນហັນព្រិនយកទៅបើក្កែក្កែក្កតាព្រិនអឺ เออก็อันนี่ออกนี่เบอน้พี่นอองมันนี่ก็ได้พทพนธันติดใจปลาในพน่ากินละแฉบมาช้อนวันเว้นวันคนมาตลอดเนาะเออแ่ยมกะย่งาตัวน่าเลกระิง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  ช้อนตลอดนาะพี Austin ่น้องช้อนคู่มือก็ได้ปลาในแซบแซบกินชิมเาเนี่ะพี่น้องหาช้นตามให้นาเบ็ดน้ำชาปนเป หาชอตตามใหน้าด้อพี่น้องโปรลีซ้อนมืออึ้มวานอยู่ในนาแต่ว่าไม่ค่อยซ้อนเนาะแม่ไม่ได้แม่ซ้อนช่วยก่อนขวากินกับเบียร์สีด้วพี่น้องเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานแม่ยิงกันแต่ก็เลี้งลูกมาแปดคนเนาะเพื่อชิ่นใหญ่มาเนาะหลานอีกโอ้ยหลานตอนนี้ประมาณสิบคนนะบ่หลานเพิ่นลูกหลายพี่น้องลูกหลายหลานหลายแต่แม่เพิ่นยังนมอยู่ เคยเต็มบ ja, ้านเต็มเมืองเลยะจอนจอดออาควยหอบเชียวเมื่อยโอ้โไัวกกแดดเขียดตะกแดเขียยตแภาษาเรียวกลัเขียดตะแอก์ด้พี่ดาวแม่บอกเขียดตะแอก ไม่ไปซอดอีกพี่น้องตามนี่แหละพี่น้องปลาตัวน้อยหันเวลาเขากินละมกสนไใจแซ่บกึ่งกึ่ยปลาตัวน้อยปลาตัวน้อยทำมันแซ่บกึ่งไหนก็แซ่บแม่มากกินก็ได้ แม่วันเว้นวันหนึ่งเว้นชองวันแล้วเพผลเอามาซ่อนแล้วเพิ่นก็มือหมอกกินกับหลานแต่ซ่อนกับบ่ได้หลายได้พี่นอ้องทีละตัวชองตัวก็สะชมไปเรื่อยๆหันเด้ <c oughs> เออมันก็กระดิง่ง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 กระดิ่งข้าวสาอะไรของธรรมชาติเขาจะได้ทีหนึ่งลายๆมันก็บ่ได้ละแต่ทีหนึง่ง ประมาณสองโต้สามโต้สะสมไปเรื่อยก้นมือสันซ้อนสองสามเพื่อจะมือสันบอกเพื่อนให้มามากหรือกปล่ากบฏยากระไวเด้วยแม่ผดแข็งแรงมือค่อยสันบ้างกรพอได้ยู่ ที่โตสองโตกระสาชมไปเรื่อยๆครับเช่นกับเงินนะทธุรกิจสองกีบกระสาชมไปเรื่อยๆเลกระได้หลายๆของกินก็เช่นกันเนาะเนาฬิกาที่เล็กที่น้อยค่ะก็เติมเติมมันไปเรื่อยๆมึอจะได้หลายกว่าอนเขียแต่เกันเออเสารีนติดหรือว่าจื๊อที่โตสองโตนะพี่น้องก็ได้

แม่บอกประทันใจบานซ่อนประทันใจลูกคือซ่อนเองคะเน่อือชาชมไปเรื่อยๆนะพี่น้องค่ะจนได้แบบกระตาพ่นจนหนักเลยค่ะทีละโตสองโตก็ได้บานบานจะโตกันอยู่ด้วย เค็ตอแอคเค็ตอแอคไลน์หนูเม,มตัวยังไงเออโดน่สุขมีมวดเลยก็เศร้าพ่อแม่เมื่อไปอม,มันหอนอ <c oughs> หอนเลยด,ดีนะพี่น้องป้าแดดตอนนี้หอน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 แทวหอนหวานน,น,น,นะพี่น้องนะหอนบงสิทธะผูนตะเป็นทองค้า ทะเลประมาณใบนึ่งชือมลายมือกันแมว่าเมื่อกอนนะเมื่อกอนมวชเอาเก็บนช้อนมองะจับเค็ตแอ แรงๆอยู่ดิพี่น้องอะขนาดวานชอนแบบนึงนะแคร์นะเว้ยเขยดแตกอุ้ยแ้ดหทานพลาดแล้ว嘛 ก็ไป๊บเมื่อแป๊บต้องชวนแม่เมื่อที่นไอ้พาแม่พัดให้ใครเด้าเมื่อการได้ไหมเล่ามันห่อนเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อเที่ยงนาลอยก่อนห่อนอยากนําแม่พันวาจัง่อยก่อนจิ๋นไอ้แม่พันเมื่อตามนะแม่พันซ่อนกําลังมวนนี่แหละพี่น้องวิธีธรรมชาติของบ้านเฮาเนาะหาอยู่หากินแบบดีีแหละ คันหาซื้อกะใช้งบไล,ล,ลายพี่น้องตลาดกะไก่ไกยพี่น้องเพิ่อสิไปตลาดกะนั่งรถกะโ้นเติบเนะเาะและของกะค่อนข้างทีจะแบบว่าเวลาเราไปกะใช้งินไลนยนะเพราะจะนาหากินธรรมชาติเขาก็น,นี่แหละพี่น้องหากินจากธรรมชาติกะพอได้อยู่หาว่ากินเนาะพักก็อยู่ในสวนหวานปลูกไว้เต็มไปหาซอนเขียดช่อนอยาก,นา,กากกินตามแจวกระปูแจวกบแจวเขียดพี่น้องแจวปูแจวป่า นี่แหละพี่น้องพิธีธรรมชาติบ้านเฮาชอนอยงหนึ่งนในมวยมยพี่นอ้องมวยลีขอนั่งพักอยู่นี่ก่อนเนาะหากินแบบสี่แหละพี่น้องคนแบบวันยอมหาว่าคนแบบรุ้นแม่เฮานี่เก่งนเนาะเลี้ยงลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน,นีนเขาแบบแถบจะไม่ได้ซื้อของกินเลยพี่น้อง หาขุดกระปูขุดกบขุดเขียดแล้วก็ไปหาซ่อนแบบสิเลี้ยงลูกจนใหญ่เนะถ้าเป็นรุ่นฮาวนี้กะก็คือแบบอยากเติบเลยพี่น้องเมื่อยซ่อนเมื่อกี้ก็ชอยแม่ซ่อนหน่อยหนึ่งก็จึงแบบว่าหอบเลยแหละเนาะแต่แม่ผลแข้งแห้งทำแม่เมื่อยบอบ่อ นี่แยรพี่น้องใครชอบคลิปวานใครมากคิปวานก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้วานชาวล่าวนเดีอ้วพี่น้องขอบคุณขอบใจหล,หลายๆสบายดีพบกันใหม่คลิปหนะ้า